มาถึงที่นี่ค่ะที่จุดสตาร์ทในเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณค่ะ
นี่ก่อนเหนื่อยเหนื่อย นั่งพักก่อน นี่โอ้โหเห็นไหมทุกคน ยั่วละสี่ยั่วละสี่ เห็นไหมนี่นี่นี่ มาพบกับพวกเราช่อง น้าหลานบ้านนา Family ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสามสิบห้าอ่ะทุกคนโอ้ตกใจว่าทำไม ผมตื่นเวลานี้ทุกทีผมไม่เคยตื่นเวลานี้นะ แต่วันนี้เป็นกรณีพิเศษเพราะว่าวันนี้จะไปวิ่งงานแม่เมาะ มินิฮาร์ทมาราธอนกัน ว่า <coughs> เป็นยังไงแต่ว่า วันนี้จะไปทำอะไรบ้างทั้งวันเลย จะไปติดตามชีวิตผมด้วย ว่า ติดตามชีวิตผมและน้องฟิล์มไปด้วยว่าวันนี้ทำอะไรกันบ้างเนาะ เดี๋ยว ก็ขอไปแต่งเนื้อแต่งตัวก่อนเดี๋ยวก็จะไป วิ่งละอันเดี๋ยวไปเจอกันที่งานเลยนะกันเนาะ ส่วนน้องฟิล์มก็อยู่บ้านไม่ได้ไป คือว่ามันเช้าเกินก็ไม่ให้น้องไปก็ให้น้องอยู่บ้านนี่แหละ อันขอเป็นอันก็ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานวิ่งแม่เมาะมินิฮาร์ทมาราธอนครั้งที่ยี่สิบเก้าที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะแล้วกันนะครับ ไปกันเลย let's go
มาถึงที่นี่ค่ะที่จุดสตาร์ทในเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีโดยประมาณค่ะ
ทุกคนตอนนี้ใกล้จะถึงเส้นชัยละเหลืออีกกี่ กี่เมตร จะถึงละ ตามมาอยู่จะไหนสัก เท่าไหร่เวลา ไปดูกัน สภาพหลังละ ตอนวิ่ง หอบเลยหอบเป็นหมาหอบแดดเลย ยอด อ่า ไม่รู้กี่นาทีอ่ะไม่ได้เริ่มไปตอนออกไม่ได้จับเลย เดี๋ยวไปดูบ้าน ก็ออกตั้งแต่ ห้าโมง เนี่ยห้าโมงห้าสิบมาถึง มาถึงกี่โมงวะ ห้าโมง ห้า มาถึงหกโมงยี่สิบหกโมงหกโมงยี่สิบห้าประมาณนี้แหละ ประมาณ สามสิบนาที สามสิบสามสิบประมาณเนี้ยอ่าสามสิบนาที ก็เหนื่อยเลย ดูบรรยากาศ นี่ นั่งอ่ะ ว่าขนาดนั่งหอบเลย เนี่ยเนี่ยนะครับดูบรรยากาศ เขาที่วิ่งเสร็จแล้ว ดูดิ ดูครับ อันนี้ก็เหนื่อยเหนื่อย มานั่งพักก่อน ตอนนี้ก็มาถึงรถแล้วทุกคน โอ้เหนื่อย สุดๆเลย นี่ได้นี่ เทียบเลยนี่มีทั้งเหรียญเดี๋ยวไปดูกันบ้านดีกว่าวะได้อะไรบ้างเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับบ้านนะทุกคน โอ้ย เต็มเลยที่จอดรถ ดีนะเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์มา ขนาดมอเตอร์ไซค์มายังไม่มีที่จอดเลยทุกคน ดีไม่เอารถยนต์มานี่ รถยนต์เพียบ จอดข้างนอกก็มี ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านครับทุกคนบ๊ายบาย ตอนนี้ นี่ก็มาถึงบ้านแล้วครับทุกคนภารกิจแรก ของวันนี้ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งภารกิจก็คือนี่ไปวิ่งมาห้ากิโลไปตั้งแต่ตีสามกว่าๆเกือบตีสามครึ่งโอ้โหตาแข็งปักเลย
อืม
เดี๋ยวกินข้าวแป๊บก่อนนี้ได้นี่ครับขนมเส้น
เขาแถมมาไม่มีน้
<laughs> ชวนน้องฟิล์มไปแล้วน้องฟิล์มขี้เกียจ ไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวตอน เดี๋ยว
ำอุ้ย
ตอนสายๆเดี๋ยว จะ มาอีกรอบนึงเนาะ แล้วตอนนี้ผมขออนุญาตไปกินข้าวเดี๋ยวอีกสักพักก็จะไปนอนละเดี๋ยว ราตรีสวัสดิ์เลยฝันดี ฝันดีอีกรอบแล้วกันไปไปเลยไปเจอกันตอนสายๆครับบ๊ายบาย เออตอนนี้ตื่นนอนแล้วครับทุกคนนี่ตอนนี้เวลา กี่โมงพิม หกโมงเจ็ดจะทุ่มละนี่
เอาอะไร
หลังจากเมื่อเช้าเรากิน เราเราวิ่งมาตอนนี้ครับตอนเย็นนี้ หมูกระทะ
อยากกินมัน
<laughs> เอ๊ะหมูกระทะร้อน
ไม่พักเลย
ๆกับ นี่
บอเยียบอเยีย
แก้
เยีย
แก้เอวหน่อยแก้เอว เอ้ย
แล้วก็มีน้ำแดง
ทุกคนนี่ดิ
น้ำแดง
นี่นะ
ของเส้นไหว
สิ้นไรนางฟิล์มแหละ นี่เดี๋ยวรอให้
อ้าวไม่ได้เป็นคนส่งหรอกเหรอ
กินไปด้วยกัน นี่
แล้วเสี่ยวเขอไม่ได้บอกหรือไงอ่ะ
อร่อย นี่ครับกินกันสี่คน
เขามารับเมียแก เขามารอรับบัญชา
สี่คน เผ็ด
ฉันชื่อเสี่ยวเขอนะ แฟนเธอบอกจะมารับเธอ
น้ำร้อน
พี่เสี่ยวเขอเองเหรอ
เราอย่าง
เขาเล่าเรื่องพี่ให้ฉันฟัง
โอ้โหผักเต็ม
ต้องรบกวนพี่แน่
ไม่เป็นไร
อ่านี่
ผักเต็มเลย
กินหมูกระทะไปด้วยดูหนังไปด้วยดิ
เราได้ข่าวมาว่าคนที่ฆ่าตำรวจที่รถไฟใต้ดิน
ไป
มันนักส่งของกับแก๊งเดียวกันนี้
เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนเนาะ
นอก ฝากแป๊บนึงนะ
นี่คุณชายฮะคุณชายกินหมู
ย้าย บานะไปครับ
เออ
บ้า
ไปทาง
มีทุกคนเอาเปล่า
เออเออเออ นี่โอ้โหเห็นไหมทุกคน ยั่วละสี่ยั่วละสี่
Oh my god! If it doesn't from oh my god.
รีบ
นี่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 โอ้โห เนื้อนิ่นนิ่น ชั่วชั่วชั่วเลย
เออเอาไปกันเร็ว
เหมือนน้องฟิล์มนี่ ได้ไหม
อร่อย อืมอร่อย
อ่าเลยเลย
เอาเปล่าทุกคนเอาเปล่า
คุณ นู่นก็มีเนี่ย นี่เออ เชื่อ นี่ครับนู่นก็มีนี่นี่ นี่นี่นู่นก็มี
เนี่ยที่เดียวทุกแต่ ไว้นั่น
สามสองหนึ่ง action ตอนนี้ก็เวลาห้าทุ่มยี่สิบแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วทั้ง ไปวิ่งมา ทั้งกินหมูกระทะ ตอนแรก ทั้งนอนกลางวัน <laughs> ตื่นตั้งแต่ตีสองมา ก็มานั่งเล่นโทรศัพท์ดูนั่นดูนี่เยอะแยะไปหมดแล้วก็ ก็ตีสามมาลุกมาแปรงฟันก็ขับรถไปที่ งานแม่เมาะมินิฮาร์ทมาราธอนครั้งที่ยี่สิบเก้าที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะที่ ว่าวันนี้คนเออคนเยอะพอสมควรนะ ใช่ได้คือวันนี้ก็โอเค พอสมควรอ๋อ สนุกดีวิ่งสบายสบายแต่ว่ากลับมาคู่ง่วงนะตื่นตั้งแต่ตีสองคือนอนไม่หลับเลยเมื่อคืน คืนเมื่อวานนะคือนอนไม่หลับเลยตอนนี้โอ้พูดจริง ตอนวันนี้ก็แทบจะไม่ไหวละเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขอไปแล้วเนาะ ก็ขอ ก็ขออีกอย่างนึงก็อย่าลืมกด ไลค์ กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เนาะ มาเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายทุกคนไซโยนาระบ๊ายบายไปละ